เราทุกคนล้วนมีร้านเวทมนต์ในจิตใจ วันนี้พบกับ สี่ ขั้นตอนในการเข้าถึงร้านเวทมนต์ในจิตใจ กับหนังสือ Into the Magic Shop โดยดรเจมส์ อาร์ โดตี แปลโดยนายแพทย์นที สาครยุทธเดช โดยเรื่องราวเนี่ยจะมีการเล่าถึงเด็กชายคนหนึ่งในเมืองแลงคาสเตอร์ เขาชอบและก็ต้องการฝึกฝนการเล่นมายากล เขาจึงได้ไปเจอกับร้านขายของสำหรับเล่นกล และได้เจอกับรูธแม่ของเจ้าของร้าน โดยรูธเนี่ยก็เสนอการสอนมายากลให้กับพระเอกของเราครับ โดยสิ่งที่รูธสอนเนี่ยมีความเป็นมากกว่ามายากล เธอสอนเทคนิคในการที่จะเข้าถึงร้านเวทมนต์ภายในจิตใจของตนเอง เข้าถึงศักยภาพภายในของเราเอง โดยกลของรูธเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนด้วยกันครับ ตั้งแต่ตรงนี้ไปอาจจะมีการ spoil ใครที่ไม่ต้องการฟัง spoil สามารถกดข้ามไปได้ หากใครต้องการฟังไปพร้อมๆกัน สามารถไปต่อด้วยกันได้เลยครับ การเข้าถึงศักยภาพภายในของเราเองครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ส่วนด้วยกัน หนึ่งก็คือมีการผ่อนคลายร่างกายให้เต็มที่ คุณจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ถูกรบกวน หายใจเข้าออกช้าๆ และเพ่งความสนใจต่อมาที่กล้ามเนื้อทีละส่วนทีละส่วน ทำให้ร่างกายเนี่ยได้รู้สึกผ่อนคลายเต็มที่ สองครับ กล่อมจิตให้นิ่ง เมื่อเราเนี่ยฝึกผ่อนคลายร่างกายเต็มที่แล้วเนี่ย สิ่งต่อมาคือมันจะมีสิ่งรบกวนทางความคิดมากมายที่จะเข้ามาครับ จงใช้วิธีการกล่อมจิตให้นิ่ง ในการที่จะใช้วิธีในการกำหนดลมหายใจ หรือจะเป็นวิธีเทคนิคที่เป็นการมองที่เปลวเทียน นี่เป็นเพียงแค่เทคนิคหนึ่งครับ ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยลดความวอกแวกและมีสมาธิมากขึ้น สาม ครับ เมื่อคุณผ่อนคลายร่างกายเต็มที่ แล้วก็กล่อมจิตให้นิ่งมากพอ ขั้นต่อไปคือการเปิดหัวใจ ถ้าคล้ายกับคำที่เรานึกออกก็คือจะเป็นเรื่องของความเมตตา เป็นการเปิดหัวใจ เมื่อคุณเนี่ยมีจิตใจที่นิ่งมากพอแล้วเนี่ย การให้ความรู้สึกรักกับคนที่รักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข หรือจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยกัน การฝึกเช่นนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยฝึกความเมตตาแล้วก็สามารถเปิดหัวใจได้สำเร็จครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ เมื่อคุณผ่อนคลายร่างกาย มีจิตใจที่นิ่ง เปิดหัวใจและมีความเมตตา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองจะต้องฝึกต่อเนื่องกันหลายสัปดาห์นะครับ ขั้นตอนที่สี่เนี่ยจะเป็นเรื่องของการกำหนดจุดมุ่งหมายให้มีความชัดเจน คือการจินตนาการภาพว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำสำเร็จในสิ่งนั้นๆได้ นึกภาพตามให้มากที่สุด เพื่อที่จะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาได้ครับ โดยหลักใหญ่ใจความของสี่ส่วนขั้นตอนในการที่จะเข้าถึงร้านเวทมนต์ในจิตใจเนี่ยก็จะมีเท่านี้ครับ ใครชอบอยากให้ช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสำคัญนะครับ สำหรับวันนี้ช่องของเรา Dear Book หนังสือที่รักของผม ลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ